ครับพี่น้องสวัสดีครับคลิปนี้ขออนุญาตนะครับเป็นคลิป เป็นคลิปแบบว่าจังไดล่ะตั้งแต่พุ่นล่ะพี่น้องตั้งแต่อาจารย์ลอยลงไปล่ำกรุงเทพช่วงวังหันล่ะครับวันที่ วันที่เท่าไหร่ละวันที่ที่ผ่านมาวังหันนี่แหละครับประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละพี่น้องนะครับตอนนี้ อาจารย์ลอยให้เบิ่งบิลนะครับบิลที่ รถอาจารย์ลอย ไปจอดเสียอยู่ณจุดจุดหนึ่งนะครับอยู่แถว อยู่แถวอันแยกบ้านวัดนะครับแต่ว่าตอนนี้ จารย์ร้อยก็ได้ซ่อมแล้วนะครับ ได้ซ่อมแล้วแต่ว่าขี่มาฮอดบ้านไผ่ นะครับตอนกลับมาล่ำจากกรุงเทพนะครับฮอดบ้านไผ่เครื่องก็นอกไปนะครับ บาดนี้ก็เลย ลากมาอ่าขอนแก่นนะครับเพราะว่าจากบ้านไผ่มาขอนแก่นบ่ไกลเนาะก็ได้ลากมาขอนแก่นเพื่อมาเบิ่งสรุปแล้วตอนนี้รถจารย์ร้อย เครื่องนอกไปนะครับ ก็สิได้ซ่อมเองเนาะแต่ว่าให้เบิ่งบิลครับนี่คือว่าจำนวนเงินที่จ่ายไปมื้อนั้น ซึ่งตอนนี้ล่าสุด จารย์ร้อยได้โทรหาสร้างแล้วสร้างเขาบ่รับผิดชอบนะครับแล้วก็ ประมาณว่าบ่เชิงว่ารับผิดชอบบ่รับผิดชอบคือประมาณว่าบ่เกี่ยวกับสร้างซ่อมนะครับ แต่ว่าน้ำมันเครื่องมันเบิดนะครับเรื่องของเรื่องคือน้ำมันเครื่องรถจารย์ร้อยเบิดเลยแต่ว่าอยู่ในบิลนี่ครับนี่มีมีคำว่า น้ำมันเครื่องเนี่ยครับเก้าร้อยบาทนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนกรองเครื่อง นะครับหลายอันหลายแนวนะครับแต่ว่า รถน้ำมันเครื่องตั้งว่าเจ็ดลิตรมันสิไปใส่พี่น้องจนเห็นได้รถอาจารย์ร้อยนอกไปเลย ล่าสุดสร้างเปิดออกบ่มีน้ำมันเครื่อง พ่อพ่อหน่อยนะครับหน่อยเดียวติดท้องอ่างนิดเดียวนะครับก็เลยโทรไปหาสร้างล่าสุดนะครับโทรไปหาสร้างทั้งพุ่นทั้งทั้งที่อาจารย์ร้อยไปซ่อมที่เสียเงินนี่นะครับเพิ่นว่า มันบ่เกี่ยวกับทั้งทั้งอูเพิ่นเลยบ่อยากรับผิดชอบนะครับอาจารย์ร้อยก็เลยว่าสิไปแจ้งความไว้ นะครับแล้วก็ สิไปอั่นขอคำปรึกษาจากทางด้านเจ้าหน้าที่สคบนะครับนะครับก็สิไปแจ้งความทั้งพุ่นละท้องที่หม่องเกิดเหตุอำเภอคงนะครับผม นะจังใดก็เดี๋ยวติดตามนะครับขออนุญาตเอาคลิปที่สนทนากับสร้างที่สวมรถในจานร้อยมือนี้นะครับเพิ่นเว้าจังใดเอามาฟังเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องครับเอาเป็นตา แจ้งความเป็นตาลองเลียนได้บ่แนวนี้นะครับพี่น้องนะครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับขออนุญาตลงเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะเอาจะมาฟังนำกันครับ
ครับ
พี่ฮัลโหลครับผมมันเจ้าของรถเด้อพี่
ครับผม
เออ มันอันมันมันมันบ่อันอันนี้แล้วพี่เพราะว่าสร้างเราก็ว่ามัน มันสตาร์ทบ่ได้ดอกเพราะว่าเครื่องมันมันพังเบิดแล้วแหม
ครับแล้วแล้วจังไหนล่ะพี่
เครื่องมันพังเบิดแล้วเราก็ว่ามันสตาร์ทได้หน่อยเดียวมันก็ดับนะแหมครับ เราเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปมันก็บ่ออกบ่หัวได้ล่ะ
อ่าคือทางสั้นน่ะ จังซี่พี่มันบ่ยากหรอกครับ
ครับ
อ่าเข็มวัดน้ำมันเครื่องตัวเก่ามันวัดมันขึ้นมาเท่าไหร่ตัวนั้นนะครับ พี่เติมได้เจ็ดลิตร
น้ำมันเครื่อง ตอนตอนเจ็ดลิตรนะบอกพี่
แม่นครับตอนนั้นมันขึ้นเท่าไหร่
ตอนตอนพี่เติมไหนบอกครับ
ตอนเนี้ยครับตอนเนี้ยนะครับที่เราเราเติม
ตอนนี้บ่ได้เติม บ่ได้เติมฮอดเจ็ดลิตรนะตอนเนี้ย แค่แค่แค่เติมร่องซื่อ
เพราะว่าคือ คือถ้าจะให้ผมรับผิดชอบตรงนี้พี่ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่ามันมันไม่ได้เกิดความเสียหายมันไม่ได้เกิดจากที่เฮาตอนเครื่องเอตอนที่เฮาเฮ็ดนะครับคือถ้าผมฟิตเครื่องให้พี่ผมรับผิดชอบให้พี่อยู่แล้ว
ๆครับ ครับ
แต่นี่คือผมเปลี่ยนเทอร์โบให้พี่กับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยผมเนี่ยผมไปรับผิดชอบ
ครับ
คือตอนนั้นเครื่องตอนที่ขี่มาเครื่องมันน็อกดับถูกต้องป่ะครับพี่
กะแม่นครับ
มันก็อาการคล้ายประมาณเนี่ยเดี๋ยวพี่ฟังผมนะผมจะว่า
เครื่องมันนอกแต่ว่ามันมันบ่มีน้ำมันเครื่องไหมอ้าย
ถามพี่ว่าให้จบ เดี๋ยวพี่ว่าให้จบไปเลยผมจะว่า
โอ้
คือรถมันน็อกดับถูกต้องป่ะครับทีนี้มันเข้ามาถิ่มไว้เป็นคลื่นเนาะมันสตาร์ทตอนเช้ามันก็เย็นปกติมันก็ติดเหมือนกับอาการแบบเนี้ยแหละพี่ผมเข้าใจที่พี่ว่าอะแต่คือถ้าเฮามันเกิดจากเฮาเฮ็ดนะผมรับผิดชอบพี่อยู่แล้วหลายคนผมก็สิรับให้พี่แต่ว่าคือถ้าแบบเนี้ยคือ
เสียง ครับ ครับ
จังซี่ผมรับกันไหนมันบ่ได้เกิดจากเฮาเฮ็ดนะเข้าใจว่าพี่
กกรณีจังซี่มัน มันมันโอ้ยเนาะผมจักสิว่าจังไดเนาะ เอาสิคือคือตอนนี้พี่พี่บ่รับผิดชอบเนาะเอาเอาคันบ่รับผิดชอบ
ผมรับผิดชอบบ่ได้พี่ผมรับแม่นครับแม่น
คันบ่รับผิดชอบผมผมสิผมสิซ่อมเองอะนะเพราะว่ามันมันสิยาวแหม
ครับ เพราะว่าถ้าอยากให้เฮารับผิดชอบมันบ่แม่นตั้งแต่ผมบอกเลยพี่บอกเรื่องความสัตย์จริงผมก็บอกตามที่ผมบอกเนี่ยแหละ
แต่ว่า ครับ แต่ว่าอันนี้ผม อันนี้ผมมีบิลมีหยังของพี่อยู่เนาะขออนุญาตขออนุญาตบัดนี้ผมขออนุญาตอันเว้าตรงๆนะพี่เด้อ
ครับ
ผมขออนุญาตไปแจ้งความไว้ได้เนาะ
ได้ครับได้ได้ครับ
ครับแล้วก็ผม
แต่ทีนี้ถ้า
ผมก็สิเอาบิลตัวนี้ไปไปอันไปสอบถามทั้ง
ครับ
ขอคำปรึกษาทางสคบเพิ่นนำเนาะ
ได้ครับดำเนินการที่นี่ผมก็ผมเอาสิเครื่องตัวนี้จะฟ้าเฮ็ดหยังนะครับถ้าซ่อมถ้าถ้าที่ดำเนินคดีกันผมก็สิฟ้องคือกัน
ครับ เพราะว่าผมผม
ถ้าถ้าสิฟ้องแบบนั้นเฮาก็เสียหายเสียหายเสียงเฮาคือกันครับเพราะว่า
บ่บ่ กับบ่แม่นฟ้องผมผมก็ต้องอั่นแจ้งความไว้ก่อนนะครับเพราะว่าคันคันอูบ่รับผิดชอบหนึ่งผมผมมีบิลอยู่นะอ้ายมีบิลว่าเติมน้ำมันเครื่อง
ครับ ได้เลยครับได้ คือถ้าดำเนินการได้เลยที่ดำเนินการได้เลยครับผมก็สิสู้ถ้าผมก็สิเอาท้ายผมสู้ด้วยกัน
เนาะพี่เนาะ ครับผมเพราะว่าผมผมขออนุญาตเอาเอาตัวนี้ไปขอแจ้งความไว้ก่อนเนาะเบื้องต้นเนาะเพราะว่าผมเป็นคนเสียหายเนาะ
ได้เลยครับได้แล้วก็นัดเจอสภใดแจ้งผมผมจะเห็นทนายผมเข้าไป
ครับครับอ้ายเพราะว่าเพราะว่าผมผมเป็นคนเสียหายผมผมก็ต้องอั่นขออนุญาตเฮ็ดเฮ็ดตัวนี้ไว้ก่อนเนาะแต่ว่ารถผมผมสิซ่อมเองเด้
ถ้าพี่ซ่อมแล้วมันมีปัญหานะครับถ้าพี่ดำเนินคดีคือดำเนินคดีได้แต่อย่าเฝ้าซ่อมครับผมจะให้ผมเข้าไปสู่ เพราะว่าอยู่อยู่บ้านผมมีกล้องวงจรปิดทุกอย่างที่เฮาที่เฮาเฮ็ดไปเนี่ยผมถ่ายไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่า โอเคพี่พี่มีกล้องเนาะตอน
ถ้าพี่ดำเนินการ
ตอนเติมน้ำมันบ่เติมน้ำมันคือสิเห็นอยู่เนาะกล้องเนาะ
คือตอนง่ายๆคือตอนนั้นบ่ต้องไปสู้กันยากพี่
ครับ
เว้ากันในความเป็นลูกผู้ชายนำกันเนี่ยแหละผมว่า
แม่นแม่นอ้ายแม่นคือคือคือผมถามว่า
พี่เห็นว่าผมมา
คันคันอ้ายมีกล้องเนาะต้องต้องเห็นตอนตอนลูกน้องพี่เอาน้ำมันเครื่องไปเติมเนาะ
แม่นบ่ อันนี้ผมบ่บอกพี่แล้วกันว่าเห็นบ่เห็นแต่ผมถามใจบ่ผมถามความเป็นลูกผู้ชายของพี่กับผมเนี่ย
เอา ครับครับ
ผมถามว่าพี่เห็นในวัดบ่ ที่ผมว่าวันนี้ผมคุยกับพี่นี่คือผมว่าวันนี้ความว่าเฮาเฮาเชื่อใจกันผมเชื่อใจพี่
เข็ม ไอ้ ไอ้ผมผมเว้าผมผมเว้าคำนี้ในเด้อ
เนาะ
เมื่อนั้นผมผมมาแต่ลำเนาะมันถึงมันเพลียถึงมันเมื่อยเนาะไอ้เนาะแล้วบัดนี้ลูกน้องพี่นั่นไปวัดเกของผมน่ะมันมันบ่ถึง
ครับ ครับ
แม่นบ่ไอ้มันบ่ถึงบัดนี้ลูกน้องพี่เลยเอาเกของของของอีกคันหนึงมาวัดให้จังเห็นหน่อยนึงอะนะไม่ไอ้
ครับ ครับ แม่น แม่นครับแม่น
เข้าใจบ่ แล้วบัดนี้น้ำมันเครื่องเจ็ดลิตรนี่ของผมนี่มัน
คือ ครับ
มันต้องถึงอยู่แล้วไหมไอ้
ครับ
เมื่อนั้นน่ะเมื่อนั้นน่ะเราว่าของเจ้าของเจ้าวัดบ่ถึง
คือเบื้องต้นเอาที่พี่เอาเอาเข็มของพี่เนี่ยครับเพราะว่าเข็มของพี่เนี่ยเทียบกับเข็มของของรถทั่วไปได้เลยครับมันสั่นกว่า
ครับครับแต่ว่าของผมมัน
สั่น มันก็ได้มาตรฐานเนาะครับเนาะ
ของผมคันมีน้ำมันเครื่องเจ็ดลิตรมันต้องเห็นละแม่ไอ้อยู่ในอยู่ในเก๋ของผมต้องมีครับแต่ว่านี่ลูกน้องเจ้าว่าบ่มีมะ เก๋มันบ่ถึงว่าซั่นแล้ววะ
อันนี้คือผมบ่เถียงเรื่องเข็มเก่าของพี่แต่ว่าที่ผมยืนยันเพราะว่าเขาใส่เข็มของของเครื่องตัวเนี่ยนะครับวัดเบื้องแล้วมันเห็น
อืม ครับ เอาเอาเป็นว่า
แต่ว่าเข็มของพี่มันวัดบ่ได้เพราะเข็มมันสั่น
เอาสรุปง่ายๆเนาะไอ้เนาะไอ้ผมขอสรุปง่ายๆเนาะ
ได้ครับได้ดำเนินการได้พี่ดำเนินการเลย
สรุปง่ายๆคือว่าไอ้ไอ้ตอนนี้ไอ้บ่รับผิดชอบเนาะ
ดำเนินการได้เลยครับ บ่แม่นว่าผมบ่รับผิดชอบในส่วนที่ผมเฮ็ดนะพี่พี่ต้องฟังให้เข้าใจคือถ้ามันเสียเหมือนที่ผมบอกพี่ถ้ามันเทอร์โบมันพังหยังเฮาพังอะครับเขารับผิดชอบอยู่แล้ว
บ่แม่นครับตอนตอนนี้มันบ่เกี่ยวกับตัวนั้นหรอกครับตอนนี้
ครับแต่ว่าอันนี้คือแม่นครับ
ตอนนี้คือคือผมเอาแค่ว่าขับรถออกมาจากอูพีแล้วมันมาเปลี่ยนตัวนี้ไหมไอ้แล้วบัดนี้ผมสงสัยว่าไอ้บ่ได้เติมน้ำมันเครื่องให้ผมก็นั่นเอง
ใช่ครับพี่พี่ก็ดำเนินคดีตามนั่นละเพราะว่า บ่แม่นว่าผมปัดความรับผิดชอบพี่ต้องเข้าใจเฮานำเนาะเหมือนถ้าให้ผมเฮ็ดอย่างนึงเลยผมรับผิดชอบทุกอย่างอ่ะ
ครับครับ ครับ
ถ้าผมถ้าผมฟิตเครื่องให้พี่ผมยินดีรับผิดชอบอยู่แล้วครับบ่ต้องถ้าเครื่องมีปัญหาก็เข้าไปดูแลเต็มที่อยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า ครับ เอาเอาเดี๋ยวขออนุญาต
พี่ก็ต้องเข้าใจเฮานำ
บัดนี้ผมขออนุญาตอัน
ดำเนินการเลยพี่ดำเนินการเลย
ครับผมขออนุญาตแจ้งความแล้วก็ไปรออันร้องเรียนสคบเนาะ
ครับเพื่อความสบายใจ ได้ครับถ้าในสิ่งที่พี่ร้องได้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับถ้าพี่ร้องในสิ่งที่บ่ถูกต้องเข้ากับที่ฟ้องด้วยกันครับ
ครับครับ ครับเพราะว่าผมผมเป็นผู้บริโภคเนาะ
ผมก็ฟ้องกลับพี่ด้วยกัน
และบัดนี้ผมขออนุญาตเอาคลิปนี้ลงช่องเด้อครับเด้อ
เพราะแม่นว่า พี่พี่ต้องเข้าใจนะครับว่า
ขอขออนุญาตเอาคลิปลงช่องน้ำเด้อไอเด้อ
ได้ครับได้ครับผม
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ถ้าพี่ต้องเข้าใจนะครับว่าความผิดตามกฎหมายนะว่าถ้าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วพี่ไปร้องออกทางสื่อนะครับ
ครับ
ผมกับพี่สิฟ้องดำเนินคดีพี่เลยด้วยกัน
ก็ก็ได้ครับเพราะว่าผมผมก็มีหลักฐานมีอย่างเนาะผมผมเป็นผู้บริโภคเนาะผมก็ต้องการต้องการความชัดเจนเนาะไอ้เนาะอันนี้เข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะไอ้เนาะ
นะครับเนาะ ครับเข้าใจครับเข้าใจแต่พี่ต้องเข้าใจพี่ต้องเข้าใจทั้งอูเฮานำครับประมาณว่าพี่สมแนวนึงแล้วแนวนึงพังพี่จะมาโทษให้เขารับผิดชอบประมาณครับ
ครับครับไอ้ ครับ แต่ว่า <coughs> แต่ว่าสิ่งสิ่งที่ผมขอคือว่าไอ้สิมีแสดงความรับผิดชอบหยังบ่คันได้ว่าบ่ผมก็สิซ่อมเองนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตดำเนินการตามนี้
ก็ ที่ ที่สิ่งที่พี่พูดเนี่ยคือพี่บังคับให้ผมรับผิดชอบถูกต้องปะล่ะ
บ่บ่บ่แม่นบ่แม่นบังคับแม่ไอ้
แต่การการว่าแบบเนี่ยคือยังไงเขารับผิดชอบ บ่บ่ได้บังคับรับผิดชอบแต่พี่บอกว่าพี่เดี๋ยวผมไปประจานไปอย่างพี่เฮ็ดเลยครับผมกับบันทึกเสียงพี่คือกัน
บ่ อ่าโอเคครับครับเออคือกันเนาะไอ้เนาะ
ต่างคนต่างบันทึกเสียงกันนะครับเนาะ
เออเออเออ
ถ้าพี่ไปเผยแพร่เข้าก็ต้องคุยกันให้มันเข้าใจ
ครับ
กับลูกผู้ชายครับที่ว่าเอากันนี่ล่ะ
ครับครับ
ตั้งแต่เมื่อแรกที่เกิดเหตุผมโทรหาพี่ว่ามีอย่างให้โทรหาผมผมจะหาพี่ผมจะไปเบิ่งพี่ก็บอกว่ามันไกลบ่ต้องมาแม่นบ่ล่ะ
เมื่อแรก เมื่อ ผมผมก็ผมก็เอะใจแต่มื้อแรกแล้วแม่ไอ้ที่ผมว่า คันรถมันเสียหม่องใดพี่ลื้อออกมาแล้วพี่โทรแจ้งผมในเด้อแต่ว่าพี่ก็บ่แจ้งแหมพี่ก็เปลี่ยนเลยนั่นแหม พี่ก็เฮ็ดเลยแหม
เออ
ว่าไงคือโดยพลการนะแหมไอ้
เขาโทร บ่ได้เป็นโดยพลการนะครับเขาโทรคุยกันแล้ว
ผมแทบบ่ฮู้เลยว่าอีหยังห่างแน่อีหยังพังแน่แหม
เอ้าลูกค้าบ่แจ้งเปลี่ยนผู้ใดสิไปเปลี่ยนพี่พี่คุยกับผมแล้วพี่ต้องคุยกับผมแล้วพี่ยังมาเลี้ยงผมอีกว่ารถเสียท่านผมบอกว่าผมผมลำเสียมานี่ผมจะกลับไปเมื่อนี่
บ่ แม่นแต่แต่ว่าผมบอกพี่อยู่ว่าคันเป็นหยัง
เขาจะสั่งอะไรมาเปลี่ยน
โทรบอกก่อนในเด้อผมก็ว่าอยู่ผมย้านเงินบ่พอนะมื้อนั้นน่ะ
ซึ่งก็ผม เอ้าคันพี่บ่สั่งเปลี่ยนเลยก็สิเปลี่ยน กล้าสาบานอยู่บ่บ่ได้บ่ได้ผมบ่รู้เรื่องเลย
เอาเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเฮาคุยกันจังซี่เนาะอ้ายเนาะแต่ว่าคือพี่อนุญาตเนาะ
เอาอนุญาตครับกล้าสาบานอยู่บ่ว่าพี่บ่รู้เรื่องเลยผมเรื่องผมเป็นพนักงานนะ
ครับครับอ้ายครับเอาโอเคโอเคอนุญาตเดี๋ยวผมไปแจ้ง เดี๋ยวผมจะเข้าไปแจ้งความสภ.คงเนาะสภ.ที่เกิดเหตุ
เขามาแจ้งเลยครับ
ครับครับอ้ายครับแต่ว่าผมกับ
เอามาเลยครับเอามาเลยยินดียินดีครับ
ลงบันทึกประจำวันไว้ซื่อนั่นล่ะ แต่ว่ารถนี่ผมขออนุญาตซ่อมเลยเด้อ
เพราะที่พี่ พี่เขามาเมื่อใดแล้ว ผมถ้าพี่สองคือมันมันมันตรวจสอบบ่ได้นะบอกตรงๆนะครับพี่แล้วพี่ดำเนินคดีก็อย่าฟ้าสอบรถครับ
ผม ผมบ่มีรถใช้เด้อ้ายตอนนี้ผมบ่มีรถใช้เลย
เรื่องมันเหตุกันเลย
แต่ว่าทุกคลิปผมก็ถ่ายไว้เบิดผมถ่ายไว้เบิดอยู่การรื้อการหยังของช่างเพิ่นก็ถ่ายให้เบิ่งตลอดอยู่ไหมครับ
อ่า
อ่า
ครับ
ก็คือหลักฐานก็มีอยู่ การการตั้งแต่มือลากจูงมาพุ่นครับลากจูงมาแล้วก็มาเข้าร้านช่างผมก็ถ่ายไว้ตลอดนะครับสนสนทนากับอ้ายนี่ก็คือผมก็เก็บภาพไว้นำตลอดเนาะเพื่อเพื่อผมกับป้องกันผมคือกันเนาะ
อ่า ครับ ครับ
ครับครับอ้าย
โอเคประมาณนี้ครับผมไม่ได้แจ้งผม
อันนี้คือผมอันนี้คือผม คือผมขออนุญาตอ้ายว่าสิขออนุญาตเฮ็ดจังซี่นะครับดำเนินการจังซี่
เว็บไซต์
อ้ายอ้ายอนุญาตแล้วก็โอเค
ก็ต้องขออนุญาตผมพี่มันมันมันเป็นรถมันเป็นรถของพี่ผมอนุญาตนะครับแต่พี่ตัดสินใจเองไปเลยว่าพี่เฮ็ดแบบไหน
ครับ ครับอ้ายครับ
ดำเนินการแบบไหนคือต่างคนต่างดำเนินการ
ครับ ครับครับเดี๋ยว
พอถ้ามองแบบนี้แล้วเขารับผิดชอบมันกับบ่แม่นพี่พี่ลองเข้าใจเขานั่งครับ
อืมอืมอืมเอาเอาขออนุญาต
พอค่าแรงผมแค่สี่พันกว่าบาทเดี๋ยวผมรับผิดชอบแบบนั้นมันบ่แม่นครับ
<laughs> โอเคครับขออนุญาตลงโซเชียลนำเด้ออ้ายเด้อ
จัดไปครับพี่
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับมันจะได้ผมเสียหายผมก็จะฟ้องพี่คือกันครับครับดีครับ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ